อรุณสวัสดิ์ เช้าวันใหม่ เริ่มต้นของการทำงาน ขอให้มีความสุขกับงานที่ทำทุกคนนะครับ วันนี้ลูกชายมาคนเดียวครับ มากินข้าวแต่เช้าเลย กำลังจะออกไปทำงานพอดี มาครับ มาหาแต่เช้าเลยครับวันนี้ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนครับ ปกติเขาก็จะมาเป็นคู่ แต่วันนี้มาตัวเดียวครับ วันนี้มาตัวเดียวแล้ว อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนไม่รู้ อีกตัวหนึ่งไปไหนลูก ทำไมไม่เรียกกันมา ฮะ ตัวหนึ่งไปไหนเนาะ มาแต่เช้าเลยวันนี้ กิน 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 เอาลงมากิน มาแล้วครับ มาเป็นคู่แล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาเป็นคู่แล้ว เอาลงมากินข้าวข้างล่างเร็ว ทำอะไรกันเนี่ย จู๋จี๋กันแต่เช้าเลยเว้ย มาแล้วครับ มาเป็นคู่แล้วครับวันนี้ กินอาหารแต่เช้าเลย กินเร็วลูกกินให้อิ่มเร็ว สองตัวนี้ก็จะมาประจำทุกวันครับ